ทุกคนตอนนี้น้องกีน่าเจอผีข้างห้องนะแต่ผีตัวนี้ชื่อผีอะไรไม่รู้คือน้องกีน่าเห็นแล้วกีน่าร้องกรี๊ดใช่ไหมลูกหนูกลัวไหมผีอะไรชื่อผีอะไรเฮ้ยมันไปแล้วทุกคนดูนะมันจะมาอีกไหมดูดูดูมันจะมาเพิ่มอีกไหมผีผีจะมาอีกไหมน้องเรียกดิ เฮ้ยสงสัยไปแล้วสงสัยว้ายมันมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหน่ากลัวมาก อันนี้เขาเรียกว่าผีข้างห้องนะทุกคน กีน่ากลัวมาก ผีข้างห้องผีข้างห้องใช่ไหมลูกเรียกเรียกว่าผีอะไรนะผีกระสือหรือเปล่านี่สงสัยไปแล้ว ว้ายมาอีกแล้วทุกคน น้องกีน่ากลัวไหมลูก ชื่อผีอะไร
คุณแม่คุณแม่โอ้
ผีกระสือหรือเปล่า
โอ้ป้า ไปเลย
สงสัยไปแล้วผีไปนอนแล้วผีข้างห้อง ผีตัวนี้อันตรายมากเลยนะลูกชอบชอบมาดุเราตอนกลางคืนน่ะ ไปแล้วไปแล้ว ว้ายมันยังมาอีก ผีตัวนี้น่ากลัวนะลูก กีน่าเจอผีข้างห้องวีน่ากลัวมากเลยลูก เสียงผีบอกว่านอนได้แล้ว
นี่ไง
ไปดูดิผีผีผีไปยัง ไปยัง ว้ายยังไม่ไปอีก ว้ายมาแล้วกีน่าระวังลูกระวัง ว้ายทุกคนระวังนะผีตัวนี้มันจะไปหาเด็กๆนะตอนกลางคืนเด็กๆต้องต้องนอนนะตอนดึกๆนะ อย่าดื้อนะถ้าดื้อผีตัวนี้จะไปหาเด็กๆนะคะทุกคน นี่เห็นไหมกีน่าดื้อผีข้างห้องมาหาเลยเห็นไหม ผีกระสือหรือผีหรือผีเปรตลูก
อุ้ยอุ้ย
ผีอะไรมันไปแล้วผีอะไรลูก ผีกระสือโอ้ผีกระสือโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวผีไปแล้วผีไปแล้ว แอบดูก่อนนะแอบดูก่อน ว้าย เฮ้ยจับขากีน่าไปแล้วช่วยกีน่าด้วยเฮ้ยทุกคนช่วยกีน่าด้วยว้าว อย่างนี้บทบาทละ เฮ้ยกีน่าลงเฮ้ยช่วยกีน่าด้วย โอ๊ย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 ผีจับขาผีจับขา ไม่ เฮ้ยไปแล้วทุกคน สบายใจแล้วผีไปแล้วเฮ้ยผีเข้าสิง เฮ้ยพ่อผีเข้าสิงกีน่า ดู ผีเข้า ผีเข้าสิงน้องกีน่าแล้วพ่อทำยังไง ผีเข้าสิงแล้ว
แม่แม่แล้วจะมีกับพี่ มามาแม่แล้วจะมีละ
ผีเข้าสิงจีน่าทำไงดีทำไมมานี่แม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 ่เป่าหัวให้ลูกนั่งลง อ้าวหายแล้วเหรอลูกโอ้ย หายเป็นคนแล้วเหรอเมื่อกี้ผีเข้าสิงใช่ไหมลูกอุ้ยน่ากลัวมากเลยน้องต้องนอนดีๆนะตอนดึกๆอย่าเสียงดังนะผีจะชอบมาหาโอเคไหมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดี๋ยวถ้าผีมาอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอุ้ยมีผีมาอีกแล้ว อุ้ย ผีตายแล้ว
ไหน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 
ผีผีผีตีกันแล้วล่าสุดมีผีตัวเล็กกับผีตัวใหญ่ตีกันแล้วอุ้ยเราไปดีกว่าไปดีกว่าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วเราเจอกันใหม่นะ
จะใคร เฮ้ย พวกนี้ไปอีกตัวแล้ว
ผีตัวเล็ก
พี่ตัวเล็ก
ใช่ทุกคนถ้าผีมาอีกเดี๋ยวน้องจะถ่ายให้ดูนะตอนนี้ดึกแล้วขอไปนอนก่อนนะเด็กๆอย่านอนดึกนะทุกคน bye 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 ก่อน bye bye